สวัสดีครับ เอ้ย วันนี้วันอะไรวะ อ๋อ วันนี้วันอังคาร โอเค วันอังคาร ก็ได้อยู่ เอาอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ มันมีเควิน อีเลฟวินมานะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ผมต้องการจะลองพลังพอดีเลย เป็น 3H 3H คราวนี้ก็เป็นคิวของ
私はただの今日の仕事。
น้องไฟ ไฟไหลล่าง <coughs> ก่อนอื่นเอาเคลียร์หน้าแล้วก็ วีต้า เอาเลือกให้หมดเลย เคลียร์หน้า วีต้า เอ้ย จะกดเข้าดิ ถ้าท่านจะแหลก ก็แหลกถ้าไม่มีขอบเขตนะครับ ซึ่งน้องคนนี้มี2ชุดนะ ใช่แล้ว เดี๋ยวช่วงแรกเราจะใช้ skill พิเศษกันแล้วเนาะ
やっぱりこれが一番いたずらに向いてるね。
เดี๋ยวช่วงแรก ไป test อะไรวะ ลืม test อะไรช่างไหน ลืม <laughs> อะไรวะ ก่อนอื่นใช้ท่าพิเศษก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปเอาจริงนะครับ แน่นอน เดี๋ยวรอบนี้ test ก่อน test ได้ไหมเนาะ มันดูช้าๆไงไม่รู้อ่ะ
新年の使者キアナ、
เอาเราต้องเปลี่ยนตัวเลยนะ
出撃。そこにいいものでもあるのか。
มึงไปไกลๆส้นตีน
火をちゃんと花火も混ぜて。
ปลดปล่อยกันนะฮะ อิชิ
残念、もう退場の時間だよ。またね。
วีต้าคุง
よけてね。
เจ้านี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ちょっと痛いよ。
ลูกเตะ
いや、
ยมบาล
出さないよ。一気に行くよ。リズムに乗ろう。大芝居は終わり。さあ、テンション揺るがそう。役者の出番だよ。魚ちゃん、夢を泳いで。倒れるのは誰だと思う？ローバさん。花火だよ。
อย่า โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไป จะเอาให้มันตายนะครับ หวังว่านะ จะเต็มที่ สุดขั้วกระดิ่งแมว กระดิ่งแมว เกี่ยวอะไรวะ ผมก็ได้ควงเวรเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะได้พักผ่อนแบบเต็มอิ่มนะครับ เต็มอิ่มแน่นอน ถ้าพักผ่อนไม่เต็มอิ่มเรียบร้อย ไม่ไหว ไม่ได้ลงคลิป
花火の格好に惑
ไป อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว เราจะฆ่าเควินอีเลฟินให้ได้ครับหวังว่านะ บอสที่แข็งแกร่งสุดขั้วสุดติ่ง ทำงานหนักนะพวกนี้นะ ผิวพรรณมันก็ไม่ดีแล้ว
始まり始まり。
ทำงานกลางคืนนะแก่เร็วนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนที่อดหลับอดนอน มานอนกลางวันน่ะ <laughs> จะรั่ว
私は
โคตรสุดเลย
ちゃんと聞いてね。耳を澄ませて。
สุดยิ่งกว่าน้ำปลาเจง
おっと、さっそうと登場。大芝居は終わり。倒れるのは誰だと思う？またね、トト。
จะสู้ได้ไหมนะ เราจะต่อสู้กับมันได้หรือเปล่า
こんなもん。こんな使い方を見たことはある。千役。残念、もう退場の
นี่แหละงานเทศกาล ดอกไม้ไฟละ
またね。ローバ君の芝居花火だよ。
ยังไม่จบ
どこを見てるの？
เคียน่าเอ็กซิส
それヘビ使いの技が見たい。
มังกรสลาตัน
上注意ね。すべては
ไหวหรือเปล่านะ
僕の手の中に。
เหมือนจะสู้ไม่ได้เลยอ่ะ แย่แล้ว มันเก่งมาก
これが星空を一人で行くもの。
มันแข็งแกร่งมาก ไอ้เหี้ย
星を
เดี๋ยวเข้า
安らかに眠る。
ต้องยัดให้สุด
すべては僕の手の中に。星とともに
ต้องเอาให้มันตาย
失われた世界に沈むがいい。
พยายามเข้า เอพีเสมอ
逃がさないよ。元気を出してね。
ไฟเยอร์วิส ซัด
祭りの音で
เอาให้สุด เอาให้สุด อยู่ที่เอาให้ตาย
花火も混ぜて。倒れるのは誰だと思う？勇者さん、
ต้องใช้เคียน่าแล้ว
不器用遊びさん。誰し君に決めた。どこを見てるの？おめでとうの時間だよ。
เคียน่า สวย สวย ก้าวเพื่อไปต่อ ฉันจะสร้างการผลิตแห่งอารยธรรมขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องแปลกใจ แม้จะบินข้ามผ่านขอบฟ้าไปแล้ว แต่นกก็ยัง ก็คือ อารยธรรมเคยเป็นแบบนี้ และควรดำเนินต่อไปเช่นนี้ ตอนนี้ฉันยังคงหวังว่า
リズムに乗ろう。
การโบยบิน
元気にいくよ。
ของเธอ จะคงอยู่
ちょっと痛いよ。
จนสิ้นสุดของกาลเวลา
スタージャンパー、
ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้
パワー全開。
จงปลดปล่อยทุกอย่างที่พวกเธอมี เพื่อเอาชนะ
僕の手の中に。
สิ่งที่พวกเธอ
全知の風は
สิ่งที่รอพวกเธออยู่นั้น
空を引き裂く。
อะไรไม่รู้แม่งเร็วชิบหาย
いい芝居は終わり。
โอ้ย
それ、残念、もう退場の時間だよ。
จะไหวแน่แล้ววะเนี่ย
逃がさないよ。元気を出してね。やる気満々だね。あとの登場ちょうだい。おめでとうの時間だよ。
ข้าต้องไหวสิ
花火も混ぜて。倒れるのは誰だと思う？
ต้องไหวสิ
勇者全員、不器用を遊び尽くす。
ต้องไหว โหดโหดเกิน ไอ้เควิน ไอ้สัตว์
すべては僕の手の中に。星とともに
มันโหดเกิน มันโหดเกิน
失われた世界に沈むがいい。
มันเก่งเกินไอ้เควินอ่ะ แม่ง
星を落ちて
สู้ไม่ได้
いい芝居は残念、もう退場の時間だよ。どこを見てるの？エビスさんの技が見たいの？甘き変装。今、汚れと悪運を払う時。リズムに乗ろう。
เกียน่ากูจะตายแล้วดิ
そうと登場。ちょっと痛いよ。
วีต้า
スタージャンパー、
กูจะตายไม่ใช่เกียน่า
パワー全開。
โอ้โห
花火も混ぜて。倒れるのは誰だと思う？
นักพยายามต่อไป
逃がさないよ。
ข้าจะต่อสู้กับเจ้า
元気を出してね。
ทุกวินาที
今、汚れと悪運を払う時。一気に行くよ。リズムに乗ろう。
ไม่ยอมแพ้
一気に行くよ。
โอ้
要注意ね。
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่ว่ากูไม่ไหวแล้ว
ちゃんと聞いてね。おめでとうの時間だよ。
เออ
せい、要注意ね。せい、
วีต้ามึงตายเหี้ย
息を澄ませて。いい芝居は終わり。残念、もう退場の時間だよ。ゴーバ
ไม่ได้การแล้ว
花火だよ。またね。
โอ้ย
役者の出番だよ。
กูใช้ทุกอย่างที่มีจริงๆ แต่ว่า ไม่สามารถสู้มึงได้
誰だと思う？
ทุกอย่างที่มีแล้ว
またね。どこを見てるの？元気を出してね。
นี่คือทุกอย่างที่มีแล้ว
で、新し明日を灯す。一気に行くよ。
โอ้ยบ้าบอจริง
おっと、花火のマジで残念。もう退場の時間だよ。またね。さあ、天地を揺るがそう。軍団宣言。
เคียน่า
不器用。君に決めた。逃がさないよ。ちゃんと聞いてね。飛んでっちゃえ。リズムに乗ろう。蛇使いの技が見たいの？甘い旋風。
โอ้โห
リズムに乗ろう。一気に行くよ。リズムに乗ろう。二人芝居は終わり。えい。それ。倒れるのは誰だと思う？隠れ、私が耳を澄ませてよ。ここで終わるわけ。
อุ้ย โอ้โห เลิกเล่น กูเข้าใจแล้ว โอ้ แล้วมันต้องชนะได้ไงอ่ะ ปาโต มันโหดเกินอ่ะมันเล่นไม่ได้เลยกูไม่ไหว โอ้ยสุดท้ายทีมที่ผมคิดว่าโหด ผ่านได้ทุกกระบวนความนะครับสุดท้ายแล้วแม่งไม่ใช่ว่า <laughs> คนละเรื่องเลย อ๋อมันต้องใช้ตัวนี้โอ้ไม่มีไง กับดูเรนดอลมินินะครับ ต้องขอไปด้วยเนื่องจากผมไม่มี นะครับจบข่าว ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ